เป็นลูกเต้าเขาเถิดประเสริฐสุด อยู่เป็นบุตรดาบสอดนักหนา
ได้ฟังครูกุมารคลานเข้ามา ถึงตรงหน้านอบนบอภิวัน นางโฉมฉายอายจิต แต่คิดรัก ผินพระพักตร์คำนับแล้วรับขวัญ ค่อยๆ ว่า
ข้าจะพาไปด้วยกัน พอตะวันลงลับจึงกลับมา
สินสมุทรทรุดหมอบตอบสนอง
พระทัยของชนนี้ดีนักหนา ลูกไม่มีที่เห็นเป็นกำพร้า พระมารดาไปไหนไปด้วยกัน
นางสาวสาวชาววังนั่งหัวเราะ
รู้ประเลาะลิ้นลมช่างคมสัน
กรุงกษัตริย์ตรัสด้วยพระนักทัน
บุญของฉันได้มาหาพระอาจารย์ จะใคร่บวชสวดมนต์อยู่จนม้วย ก็ห่วงด้วยธิดาโยธาทหาร ทั้งข้าวปลาสารพันจะกันดาร ยิ่งอยู่นานยิ่งจะยากลำบากนัก ผู้เป็นเจ้าเข้าใจข้างไหนบ้าง ช่วยแนะทางกรุงไกรให้ประจักษ์ จะหยุดยั้งนั่งนอนพอผ่อนพัก อยู่อีกสักสองทิวาจะลาไป
พระโยคีมีศีลได้ยินถาม พิเคราะห์ตามสังเกตข้างเพศใส รู้ประจักษ์ทักแท้แน่แก่ใจ เหตุเพราะพระอภัยจะได้เมีย อันท้าวไทยไพร่พล คนทั้งหลายจะวอดวายเวทนาประดาเสีย ทั้งนี้เพราะเคราะห์กรรมมาทำเยีย จึงไกล่เกลี่ยกล่าวคำเป็นท่ามกลาง
อันกรุงไกลไปทางทิศอีสาน แสนกันดารสารพัดจะขัดขวาง ซึ่งเสบียงเลี้ยงคนตามหนทาง จะให้บ้างโยมอย่าได้ปรารภ อันเกาะแก้วพิสดารสถานนี้ โภชนะสาลีก็มีถม แต่คราวหลังครั้งสมุทรโคดม มาสร้างสมสิกขาสมาทาน คือทำไร่ไว้ที่ริมภูเขาหลวง ครั้นแตกรวงออกมาเล่าเป็นข้าวสาร ได้สืบพืชยืดอยู่แต่โบราณ จงคิดอ่านเอาเคียวมาเกี่ยวไป
พระจอมวังฟังเล่าว่าข้าวมาก ความยินลากขากดีจะมีไหน น้อมเคารพนบนอบว่า
ขอบใจ ข้าขอไปเป็นเสบียงพอเลี้ยงพล จะให้เที่ยวเกี่ยวข้าวเช้าพรุ่งนี้ ให้โยธีทำตะกร้าขึ้นมาขน วันนี้เย็นเห็นจะจวนคุณสวดมนต์ โยมขอลาพาพลไปเพตรา
พระตรัสชวนบุตรีนั้นลีลา พระหน่อนาคตามติดคณิษฐา ทางเฒ่าแก่แห่ห้อมล้อมลงมา ถึงเพตรากรุงกษัตริย์จึงจัดการให้โยธี
ตีเคียวไปเกี่ยวข้าว สานกระเช้าให้ทุกคนขนข้าวสาร กลางคงคาสารพันจะกันดาร จงคิดอ่านเอาเสบียงไปเลี้ยงกาย
เสนาในได้ฟังรับสั่งตรัส โสมนัสนึกสมอารมณ์หมาย ให้พวกบ่าวเหล่าทหารสานกระบาย ขึ้นหาดทรายสับสนล้วนคนการ ฝ่ายพระนุชบุตรีศรีสวัสดิ์จึงทรงผลัดเครื่องทรงสงสนาน ไม่เรียกเหล่าสาวสรรพนักงาน ชวนกุมารเข้าในห้องไสยา ให้นุ่งห่มสมองค์ประจงจัด คาดเข็มขัดประจำยามงามหนักหนา สร้อยสังวาลบานพับประดับประดา ใส่กรอบหน้าเหน็บเสียดกันเจียกจร ธำมรงค์ทรงใส่นิ้วพระหัตถ์ กระจ่างเม็ดเพชรรัตน์ประภัสสร ปะวะลำกำไลใส่สวมกร พอหยุดหย่อนยอบองค์ลงบังคม พระบุตรีมีจิตพิศวาส ให้นั่งอาสน์แนบชิดสนิทสนม ดูผิวพักตร์ลักษณะก็น่าชม เสียแต่ผมหยิกนักเหมือนยักษ์มาร แล้วโฉมงามถามหลอกตะคอกเล่น
เจ้าจะเป็นลูกข้าเหมือนว่าขาน หรือหลวงล่อพอได้สร้อยสังวาล จงให้การตามจริง อย่านิ่งความ
สินสมุทรพูดจาประสาซื่อ
ลูกนี้หรือจะไม่รัก อย่าพักถาม อยากจะใคร่ได้แม่ที่รูปงาม เพิ่งสมความปรารถนาเวลานี้ จะหาไหนได้เหมือนพระรูปโฉม งามประโลมล้ำฟ้าในราศี แม้นหาคู่สู้ได้ ฉันให้ตี จริงนะจ๋าฟ้าผ่าเถิดมารดา
นางโฉมยงทรงฟังช่างฉอล้อ กลั้นหัวเราะรับขวัญด้วยหรรษา
เออ นี่แน่ แม่จะถามตามสัจจา พระมารดารูปราวสักคราวใคร
กุมาราว่า
ที่นี่ไม่มีเท่า โตกว่าลำสำเภาเป็นไหนไหน ชื่อผีเสื้อเนื้อหนังรังขี้ไคล ทั้งสูงใหญ่เขี้ยวยาวราวสักวา ไม่นึกรักสักนิดจึงคิดหนี แม่เดี๋ยวนี้แลลูกรักเป็นนักหนา สมกับองค์ทรงฤทธิ์พระบิดา ได้งามหน้าลูกแก้วแล้วคราวนี้
นางโฉมงามห้ามสินสมุทรน้อย
พูดค่อยๆเขาจะว่าหน้าบัดสีไม่รักเรียงเคียงคู่กับภูมิ อย่าพาทีถึงพ่อต่อไปเลย
แล้วนางพามานั่งบัลลังก์รัฐให้สาวใช้ไปจัดเครื่องเสวยยกมาตั้งทั้งขนมและนมเนยกุมาราว่า
ไม่เคยกินข้าวปลาเคยกินแต่เผือกมันผลไม้เช่นนี้ไม่เคยเห็นเหม็นมัจฉา
สามสงวนสวนสันจำนันจา
ฟังแม่ว่าเถิดพ่อลองสักสองคำ
แล้วปั้นข้าวเอาสุกรมาป้อนให้ อร่อยใจจริงเจียวเขียวมัมมัมกุ้งกับไข่ไก่พะแนงแกงต้มยำกินก็เติบเปิบคำล้วนโตโต จนของข้าวข้าวสิ้นกินของหวานทั้งอ้อยตาลกล้วยส้มขนมโกครั้นกินอิ่มยิ้มย่องจนท้องโร ก็พอโผล่เพลคำย่ำระฆัง บังคมพลางทางว่า
ลูกลาก่อนพระบิดรจะละห้อยคอยข้างหลัง
นางฟังคำทำเป็นว่า
ข้าไม่ฟัง คอยก็ช่างเป็นไรยายมิคอยแม้นรักแม่แน่นอนจงนอนนี่รุ่งพรุ่งนี้จึงขึ้นไปให้ใช้สอยว่ากระไรไม่ว่าอย่าชะม้อย
พระหน่อน้อยน้อมคำนับรับบัญชาว่า
เช่นนั้นฉันจะอยู่อย่าขู่ฉัน
นางรับขวัญยิ่งรักขึ้นหนักหนา ชวนสำรวนสวนสันจำนันจา จนหลับไหลใสยาในราตรี ฝ่ายองค์พระอภัยวิไลโฉมคิดถึงโยมอยู่ในห้องยิ่งหมองสีด้วยกุมารไม่มาจนราตรี เห็นท่วงทีโฉมงามจะห้ามไว้ เวียนดูนางกลางวันก็ผันพานี่เห็นรักหรือไม่เห็นเป็นไฉนจะผูกมิตรคิดอ่านประการใด จึงจะได้พระธิดายุพาพานจำจะอ้อนวอนครูท่านผู้เฒ่า ช่วยออกปากฝากเขาให้โดยสารได้ร่วมลำสำเภากับเยาวมานคงเป็นการสักวันหนึ่งมั่นคง ยิ่งปลาปลื้มลืมภาวนานั่งด้วยใจยังอยู่ข้างหนุ่มให้ลุ่มหลง จนรุ่งรางสางแสงพระสุริยง ออกเดินตรงมากุดีพระชีไพร น้อมประนตบทมารอาจารย์เจ้า
เมื่อโศกเศร้าเสาะมาได้อาศัย พรุ่งนี้ลำสำเภาเขาจะไป ช่วยฝากให้นัดดาไปธานี
สิทธาเท่าเข้าใจ ทำไขสือ
จะสึกหรือบวชไปให้รู้ที่ขอโอปากฝากได้เป็นไรมี แต่ต้องดีนะอย่าด่วนทำลวนลาม
พระนิ่งนั่งฟังครูเห็นรู้เท่า จึงก้มเกล้ากราบครบคำรบสามจะลาศีลสึกไปดูไม่งามจะมีความครหาเป็นราคีหนึ่งจะไปในทางกลางสมุทรเป็นที่สุดอยู่เพียงศีลพระชินสีขอโดยสารท่านทั้งเป็นโยคี เมื่อบุญมีแล้วก็รอดตลอดไป
พระโปรดด้วยช่วยดูให้รู้เรื่องจะถึงเมืองหรือจะเห็นเป็นไฉน จะสมหวังดังจิตที่คิดไว้หรือกระไรเจ้าข้าพระอาจารย์
พระโยคีมิใครจะให้รู้หากเอ็นดูด้วยเป็นศิษย์คิดสงสารจึงบอกไว้
ให้เห็นเป็นสะพานจะได้การอยู่ก็ที่ตรงสีกา อันเดินทางกลางน้ำจะลำบากต้องพลัดพรากยากเข็ญถึงแสนสา ทั้งนี้เพราะเคราะห์กรรมกระทำมา จะได้ผาสุขสบายโตปลายมือ
แล้วถามพวกแขกฝรั่งอยู่ทั้งร้อย
ใครจะพลอยไปสำเภาด้วยเขาหรือ ตามเตใจไม่ว่าจงหารือ รูปนี้ถือถึงกรรมก็จำตาย
แขกฝรั่งพรั่งพร้อมน้อมคำนับ
ขอไปกับพระอภัยเหมือนใจหมายถึงยากเย็นเป็นข้าว่าจะไป ข้าเจ้านายไปไหนไปด้วยกัน
แล้วรับรัดจัดแจงแต่งสำรับน้ำผึ้งกับมันเผือกล้วนเลือกสรร ทางกล้วยอ้อยน้อยนาสารพัน ประเคนสองนักทันฉันสำราญ ฝ่ายสุวรรณมาลีศรีสวัสดิ์ครั้นจำรัดรุ่งแจ้งแสงสุริฉานปันถมตื่นฟื้นองค์นางนงครานชวนกุมารมาส่งพระคงคาแล้วแต่งองค์ทรงเครื่องเรืองระยับเพชรประดับตะละดาววาเวหา พากุมารคลานเข้าเฝ้าบิดา กษัตราตรัสทักแล้วซักไซ
นี่แน่เจ้าสินสมุทรบุตรดาบุตรอย่าเลี้ยวลดเล่าแจ้งแถลงไข โภชนาสาลีอยู่ที่ใด ช่วยนำไปให้เกี่ยวประเดี๋ยวนี้
กุมารานอบนบอภิวาท
ขอเชิญบาทบงกฎบทสีจะนำไปในทางข้างคิรี ข้าวสาลีเหลือล้นคนนั้นนา
ธิบดินยินดีเป็นที่สุดไม่ยั้งหยุดแต่งองค์ทรงภูษาชวนสนมกรมในแล้วใครคลา พาธิดาลีลาศขึ้นหาดทราย สินสมุทรนำเดินเนินบรรพต แล้วเลี้ยวลดลัดไปดังใจหมาย พวกพหลพลไกรทั้งไพร่นาย แบกกระบายกระบุงตามกันหลามมา ถึงที่กว้างว่างเวิ้งในเชิงเขา เห็นรวงข้าวขาวค้อมหอมนักหนา ไม่เคยเห็นเป็นข้าวสารทั้งลานนา กษัตราชมเพลินดำเนินพลาง ถึงธารน้ำลำเนาภูเขาโขด มีข้าวโพด ข้าวเจ้า และข้าวฟ่าง ทั้งข้าวเหนียวเขียวขาว ข้าวหางช้าง และต่างๆ ตะละไร่สุดสายตา พวกผู้หญิงชิงกันเก็บจนเล็บหัก ข้าวขวนผลักเพื่อนสนิทว่าอิจฉา กรุงกษัตริย์ตรัสสั่งพวกเสนา
ให้โยธาเกี่ยวข้าวเอาให้โพ
ตำรวจรับขับไพร่ให้ข้าวเกี่ยว บ้างรำเคียวขึ้นหน้า ถือพร้าขอ เกี่ยวกระวัดรัดวีสาลีกอ บ้างแข็งข้อ ชิงกันเกี่ยวเสียงเกรียวกราว เสียงกริบรวบ รวบรัด แล้วมัดฟ่อน ร้องละครทำเพลงโฉงเฉงฉาว ที่ล้าหลังยังห่างย่างยาวยาว อายสาวสาวฉวยเคียวเกี่ยวไปตาม ครั้นได้มากลากขนอลหม่าน ข้างหาคานคอนสาแหรกบ้างแบกหาม กลัวจะอด อุตส่าห์พยายาม บ้างหิ้วตามกันลงไปในสำเภา กุมาราพาท้าวกับสาวสนม เที่ยวเลียบชมเชิงชะง่อน สิงขอนเขา เป็นวุ้งเวิ้งเชิงเทินเนินลำเนา ที่ลางเหล่าเลื่อมเหลือดูเรืองรอง กรุงกษัตริย์ทัศนาพาสนม เที่ยวเลียบชมเชิงผาคูหาห้อง เห็นเหวห้วยกรวยโกรกชะโงกมอง ดูโปร่งปล่องเปรียวปราบวาบวิญญา นางสาวสาวชาววังไม่เคยเห็น เที่ยวดูเล่นเลียบเดินตามเนินผา ขึ้นเขาเขียวเลี้ยวเลียบศิลามา ร่มรุกขาเขียวชุ่มชะอุ่มใบ สารภียี่สุนพิกุลเกต กระถินเทศกระทุ่มดอกออกไสว พวกผู้หญิงชิงช่วงดวงดอกไม้ บ้างชิงได้ดอกประดู่ซ่อนชูชม บ้างถึงเถาสาวหยุดฉุดกระชากเก็บบุญนาคนางแย้มมาแซมผม บ้างเดินเด็ดดอกกลอยสอยสุกรม ห่อผ้าห่มเอาไปใส่ใต้ที่นอน สินสมุทรหยุดเก็บแก้วกาหลง ถวายองค์พระบุตรีศรีสมร นางเลือกเก็บอังกาบกุหลาบซ้อน มาแซมจรทัดหูให้กุมาร แล้วเดินตัดลัดมาหน้าอาสม ระรื่นร่มรุกขาคณาขนาน ขนันขนุนครุนเครือเหลือประมาณ มะพร้าวตาลตูมตาด ดากดา มะเดื่อดูกสุกหามอารามกิ่ง บ้างหล่นกลิ้งเกลื่อนอยู่ริมภูผา ละมุดม่วงพวงสะพรั่งทั้งพระวา ดกระยาอยู่ทุกกิ่งทั้งปริงปราง ฝูงวิหกนกกามาไม่ถึง ด้วยลึกซึ้งสายสมุทรสุดกว้างขวาง ไม้จึงงามตามฤดูไม่รู้ร้าง พระชมพลางเพลิดเพลินดำเนินมา ถึงกุฎีที่อยู่ท่านครูเฒ่า จึงแวะเข้าอภิวันด้วยหรรษา สรรเสริญเจริญฤทธิ์พระสิทธา
คุณช่างมาอยู่ถึงริมหิมพานต์ คีรีรอบขอบเขตนิเวศวัด สารพัดภิญโญระโหฐาน ได้ยินเขาเล่าอยู่แต่บุราณ ว่าเกาะแก้วพิสดารสำราญครัน บุญนักหนาได้มาเห็นก็เป็นสุข แสนสนุกดังได้ไปสวรรค์ จะหยุดหย่อนผ่อนสบายอยู่หลายวัน ก็คิดพรั่นไพรีจะบีทา อันหนึ่งทางกลางสมุทรก็สุดเปลี่ยว จะต้องเที่ยวไปทุกแห่งแสวงหา ซึ่งเป็นตายหมายว่าตามแต่เวลา โยมขอลาผู้เป็นเจ้าเช้าพรุ่งนี้
ฝ่ายพระองค์ทรงพรตพจนาถ
อนุญาตโยมไปให้สุขี รูปขอฝากพระอภัยไปบุรี กับพวกที่ศิษย์นั่งอยู่ทั้งร้อย ล้วนลาต้าต้นหนเป็นคนแข็ง มีเรี่ยวแรงรับไปได้ใช้สอย เมื่อพบผ่านบ้านเล็กเหลือเมืองน้อย จงโปรดปล่อยให้เขาไป ดังใจจง
จอมนรินทร์ยินดีชลีหัด
โยมไม่ขัดข้อความตามประสงค์ พระอภัยใจมากเหมือนญาติวงศ์ นิมนต์ลงไปเพตราเวลาเช้า จะกั้นห้องให้สบายข้างฝ่ายพระ ไว้ธุระโยมจะส่งตรงกับข้าวสินสมุทรก็จะได้ไปกับเรา จะได้เป่าปีเล่นให้เย็นใจ
แล้วอำลาดาบส ประนดน้อม ลงจากจอมเขาเขินเนินสไล สินสมุทรยุดนางไม่ห่างไกล กลับลงใน เพตรา พอสายัน
เรือของนางสุวรรณมาลีก็มาถึงที่เกาะแก้วพิสดารแล้วก็ไปพักอยู่ที่นั่น พระอภัยมณีก็ได้พบกับนางสุวรรณมาลีแล้วก็เกิดความรู้สึกรักใคร่ขึ้นมาทั้งที่ยังอยู่ในเพศของโยคีอยู่ นางสุวรรณมาลีก็ผูกใจ รักใคร่สินสมุทรจึงรับเป็นลูก พระโยคีจึงออกปากฝากพระอภัยมณีและลูกศิษย์เป็นร้อยคนที่อาศัยอยู่บนเกาะให้โดยสารไปกับเรือของพระเจ้าสินราชกับนางสุวรรณมาลี ซึ่งกษัตริย์สินราชก็ยินดีรับไปด้วย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นกราบเรียนเชิญท่านผู้ชมผู้ฟังติดตามรับชมและรับฟังในตอนต่อไป กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟัง ฝากช่วยกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงทุ่งด้วยนะครับ โชคดีมีความสุขทุกท่านพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ